สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูขวัญใจเองนะคะ และขอต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่รายการ We are Kids พิชิตการบ้านนั่นเองค่ะ รายการนี้นะคะเด็กๆจะเป็นรายการที่เราเนี่ยจะมาเรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับการบ้านของเรา เด็กๆจะได้ทำการบ้านแบบไม่เหงานะคะ และนอกจากนั้น ชื่อรายการยังตรงกับชื่อโครงงานคุณธรรมของห้องเราอีกต่างหาก ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราจะไปเรียนกันเลยนะคะ Let's go
และเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้นเราจะต้องมาทบทวนเรื่องวันที่กันก่อน และวันนี้ก็คือวันอังคารสีชมพูนั่นเองนะคะ เด็กๆ วันอังคารภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Tuesday วันอังคารที่เท่าไหร่เนี่ย วันอังคารที่ 21 มีเลข 2 และเลข 1 นะคะ เดือนเดิมเลยค่ะ เดือนกันยายนหรือ September นะคะ เด็กๆ ปีพุทธศักราช 2564
และเราได้ทำการทบทวนเรื่องวันที่ไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมา จะเป็นหัวข้อที่เราจะเรียนกันจริงๆแล้วแต่เด็กๆก็น่าจะเดาได้อยู่แล้วนะคะ ว่าเราจะเรียนเรื่องอะไรใช่ไหม ถูกต้องค่ะ เราจะเรียนเรื่องการทำความรู้จักกับเลขอาราบิก เด็กๆสังเกตเลขที่อยู่ตรงนี้นะคะน่าเห็นไหม เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว บางตัวเราก็รู้จัก บางตัวเราก็ไม่รู้จักนั่นแหละค่ะเด็กๆ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมนะคะ เราจะต้องมาทำความรู้จักตัวเลขกัน เพราะว่าตัวเลขพวกนี้เราจะใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากๆเลย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ตัวเลขตัวอื่นๆกันต่อไปเลยนะคะ โอเค และในการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เนื่องจากเราเนี่ยเรียนเลข0ถึงเลข10ครบไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้ครูขวัญก็เลยอยากจะมาทวนภาษาอังกฤษนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขต่างๆนะคะ เลขแรกก็คือเลข0นั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า zero นะคะ จะมีตัว z คือตัวนี้Z E R O นี่นะคะ Z E R O zero ที่แปลว่า0ค่ะ และเลขต่อไปก็คือเลข1ค่ะ หรือภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า one มีตัว O N E one 1 two แปลว่า2ค่ะ เลข2นั่นเอง มีตัว T W O two 2และเลขต่อไปก็คือเลข3ค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า three ก็จะมีตัว T H R E E three ที่แปลว่า3ค่ะ และเลขต่อไปก็คือเลข 4 ค่ะ หรือภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า four four จะมีตัว F นี่ O U R four 4 และเลขต่อไปคือเลข 5 ค่ะ five five F I V E ค่ะ และเลข 6 ค่ะ ก็จะมีอะไรนะ มีคำว่าอะไรนะ six ค่ะ ก็คือ S I X six แปลว่า 6 เลข 7 แล้ว seven seven คล้ายๆ seven eleven ไหมแต่เราต้องใส่สำเนียงนะ seven S E V E N seven 7 และเลขต่อไป เลข 8 ค่ะ ภาษาอังกฤษเราอ่านว่า eight E I G H T eight 8 ค่ะ และเลขต่อไปจะเป็นเลขอะไร เลข 9 นั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเราจะอ่านว่า nine nine ประกอบไปด้วยตัว N I N E nine เลข 9 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การทบทวนตัวเลขไม่ยากเลย1ถึง10 เด็กๆ น่าจะทำได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราเขียนจบไปแล้วนี่นา ตั้งแต่เลข 0 ถึงเลข 10 เลยนะคะ
เหมือนเดิมนะคะ เราเรียนเสร็จเราก็จะมีอะไรการบ้านนะคะ เด็กๆเด็กๆอย่าลืมทำการบ้านให้คุณครูนะคะ วันนี้นะคะการบ้านของเรานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการนับเพิ่มและนับลดอยู่ในหน้าที่ 27 นี้นะจ๊ะ การนับเพิ่มก็เพิ่มขึ้นทีละจำนวนเด็กๆเห็นเลข1ไหมและเลข 10 แสดงว่าเราเด็กลองนับต่อสิเลข1แล้วอะไร 2 นั่นเองนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ การนับลดก็คือถอยหลังตั้งแต่ 10 มาเห็นไหม10 แล้วอะไรดูตรงนี้นี่10ละ 9 คือการนับถอยหลังนั่นเองนะเด็กๆ 9 8 7 6 5 4 3 2 และ 1 อ้าวปากกาครูไปไกลมากเลย ต้องลบก่อน เสร็จแล้วนะคะของวันนี้ แล้วก็เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ